เมืองชิคาโกคืออลังการงานสร้างมาก จาก Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เป็นระยะทางประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรนะคะ นี่คือปัญหาของการขับ Roadtrip ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Mookki Diary Channel นะคะ วันนี้นะคะมุกก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกแล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามุกจะเดินทางนะคะ จากนิวเจอร์ซีย์ไปที่ชิคาโก อิลลินอยส์นะคะ ก็คือมุกจะทำการ Roadtrip นะคะ จากที่นิวเจอร์ซีย์ไปที่ชิคาโกนะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนนะคะ คนขับค่ะ ไอซี่ กิกกี้ แล้วก็น้องมิวนะคะ สมาชิกใหม่ เป็นระยะทางประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรนะคะ ก็คือไกลมาก แล้วมุกเนี่ยจะไปพักตามรัฐต่างๆนะคะ ก็คือจะขับ เพราะว่ามุกก็ต้องไปรับเพื่อนที่แมรี่แลนด์ก็ไปรับมาแล้ว ก็เลยได้ไปที่แมรี่แลนด์นะคะ
เริ่มจากนิวเจอร์ซีย์นะคะ แมริแลนด์ ขับขึ้นไปเพนซิลเวเนีย ต่อด้วยโอไฮโอ อินเดียนา แล้วก็จบที่ชิคาโกค่ะ มุกก็จองที่พักตามรัฐต่างๆ ตามนี้เลยนะคะทุกคนก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างเนาะ
Okay.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Cleveland Ohio นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่downtown เนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามเบสบอลนะคะ แล้วก็มีการแข่งขันอยู่จริง ๆ นะทุกคน คนก็กำลังดูเบสบอลกันอยู่นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มาดูเบสบอลหรอก นี่เป็นแค่ทางผ่านไปชิคาโกค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ฟอร์ตเวย์นอินเดียนานะคะ โอเคไปกันเลย ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปที่อินเดียนานะคะ ผ่านโอไฮโอมาแล้วนะ แต่ว่าทุกคนดูข้างหน้านะคะ นี่คือปัญหาของการขับ Roadtrip ค่ะทุกคน นี่ดู โอ้โห เจอพายุจ้า คือมืดไปทั้งนี่แถบนี้เลย คนขับว่าไงคะ
คนขับคือ <laughs> คือพยากรณ์อากาศบอกเราว่าถ้าเราผ่านฝนเมื่อกี้ไปแล้ว คือมันจะไม่มีแล้ว แต่ว่าข้างหน้าเราคือมืดตึ๊บเลยจ้า
มืดมาก สวัสดีจากอินเดียนานะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ใกล้ชิคาโกเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ ห่างชิคาโกเนี่ยห่างจากอินเดียนาที่มุกอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาสี่ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้กำลังถกเถียงกันทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันที่ชิคาโกที่พักวันนี้ก็เบาๆนะคะ คนละสิบเก้าเหรียญก็หกร้อยบาทไทยทุกคนก็ยังดูดีนะ ก็ยังดูดีโอเค ไปเจอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามของเราแล้วเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเติมน้ำมันนะคะ มาอยู่อเมริกาคุณคุณต้องเป็นสาวปั๊มเองนะคะ นี่ก็เป็นสาวปั๊ม ตอนนี้มุ่งหน้าเข้าไปที่ชิคาโกอิลลินอยส์นะคะ เป็นเวลาอีกสองชั่วโมงเท่านั้นเองทุกคน ตื่นเต้นมากเลย แต่บรรยากาศไม่เอื้อเลยนะคะ ฝนตกไปอีก โอเค เจอกัน ถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคนโรงแรมน่ารักมาก ยิ้มหน่อยสิอ๋อ
ทุกคนต้องว้าวมากเลย เข้ามาเร็ว ห้องน้ำห้อง
ว้า ว ชั้นสิบหกนะคะเบาๆ นี่วู้ชิคาโกวิว
ว้าว แก แกดูห้องน้ำไม่ต้องแยกกันนะ แกดู มีแบบมีซิงค์สองอัน
นี่นะคะสองเตียงก็นอนกันสี่คนคนละ
มีกระจกสิบกว่าบานอ่ะ ไม่ต้องแยกกันส่ง
<laughs> โอ้โห เป็นไงคะกิ๊ก
มากค่ะ ถูกใจ
ถูกใจ โอ้ยดี ก็สวัสดีทุกคนจากชิคาโกนะคะ เราก็ได้ทำการมาถึงชิคาโกแล้วทุกคน มีความแตกต่างจากนิวยอร์กมาก เพราะว่าเมืองเขามีความ modern นะคะ ตึกรามบ้านช่องอลังการมากเวอร์ ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปที่ Millennium Park นะคะ ไปที่จุดแลนด์มาร์คของเขาเลยก็คือ The Bean นั่นเองนะคะทุกคน อากาศก็ดีดีดูสิ ตอนนี้ยังเป็นหน้าสปริงอยู่นะคะ หรือว่าฤดูใบไม้ผลินะคะ
Okay.
ช่วงนี้นะคะก็คือช่วงเดือน April นะคะ หรือว่าเมษายนก็เป็นช่วงสปริงเห็นไหม ดอกไม้กำลังออกดอก ก่อนที่มันจะเป็นสีเขียวมันจะเป็นสีชมพูสี ขาวก่อนแล้วมันค่อยเป็นสีเขียวนะคะ ในหน้า summer นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตึกกันเลยทุกคน ถึงแล้วเย้
Okay.
ทุกคนคะเราก็มาถึง The Bean แล้ว
Signature ของชิคาโกเนอะ
ใช่ เป็น signature แบบ แต่ของจริงเล็กกว่าที่คิดไว้นิดนึงนึกว่าจะใหญ่กว่านี้ แล้วก็ไม่มีคนเลยทุกคนดูดิเดือน
อืม ดีมาก
April ดีมาก ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ทางมาถึง Crown Fountain กันแล้วนะคะ เป็นหน้าคน นี่จริง ๆ แล้วนางจะต้องมีน้ำพงน้ำพุอะไรไหลออกมาเนาะ แต่ว่ามันยังเป็นยังมันยังไม่ใช่หน้าร้อนไงทุกคน มันก็เลยยังไม่มีน้ำพุนะคะ ก็การเดินทางในชิคาโกหมายถึงว่าจุดแลนด์มาร์คต่างๆอ่ะคือเที่ยวง่ายมากเลยทุกคน เพราะว่ามันใกล้กันหมดเลย ตั้งแต่ The Bean ลงมาแล้วก็ อันนี้นะคะ ไอ้ Crown Fountain เนี่ยก็ก็ง่าย แล้วต่อไปก็สิงโต สิงโตเขียว เดี๋ยวขึ้นขึ้นรูปให้ตรงนี้นะคะ ก็ก็ง่ายเหมือนกันเดินไปใกล้ๆเอง เดี๋ยวถึงแล้ว
ที่ downtown ชิคาโกนะคะ คือเดินเที่ยวได้เลยง่ายมากทุกอย่างคืออยู่ใกล้กันหมดนะคะ ตามจุดแลนด์มาร์คต่างๆที่มุกไปเนาะ ก็คือไม่ได้ใช้รถเลยนะ เดินไปได้หมดเลยนะคะทุกคน
ตอนนี้มุกก็อยู่ที่แลนด์มาร์คนะคะของชิคาโก Theater นะคะ ประมาณนี้ เป็นไงให้ดู ก็เห็นวิวกันไปแล้วนะคะ อุ๊ย แต่กลายเป็นว่าแสงตรงนี้ <laughs> สวยกว่า นี่เขาก็จะมีฟงมีไฟนะคะ เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งที่คนชอบมาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรไม่ได้ศึกษามาเลย แต่ว่า <laughs> ก็มาถ่ายรูปนั่นแหละ เมืองชิคาโกคืออลังการงานสร้างมาก เนื่องจากว่ามุกอยู่ที่นิวยอร์กซิตี้นะคะ ก็จะมีความแตกแตกต่างกัน เพราะว่ามุกรู้สึกว่าที่นี่นะคะ มีความ modern อย่างแรง แบบว่า modern มาก แล้วก็ สถาปัตยกรรมเขาเนี่ยจะดูแบบไฮเทคแบบมีความเทคโนโลยีเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนอาจจะได้เห็นไปแล้วแวบๆในวิวนะคะ เมืองเขาเนี่ยจะติดกับ lake นะคะ มี lake ที่ใหญ่มาก แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าช่วงนี้นะคะยังยังมีเป็นเป็นช่วงสปริงที่แบบดอกไม้กำลังบานก็ก็ดีทุกคนเป็นเป็นอะไรที่ดีที่ได้มา ชมเมืองชิคาโกแบบเบาๆ ชิคๆวันสองวันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าต่อไปมุกจะไปที่ไหนนะทุกคน ชิคาโก ตึกราบ้านช่องเขาก็ประมาณนี้เลยทุกคน อลังการมาก ชิคาโกคือแบบ oh my god ตรงนี้นะคะก็จะเป็น park ที่ใกล้ๆ lake lake เลยอุ้ย lake นั่นน้ำเหมือนทะเลเลยอย่างนี้
น่าไหว้มาก ต้องไม่เค็มแน่เลยเราเราว่าจะไปชิมอยู่
มันเป็นน้ำจืด ก็คิดว่าน่าจะไม่เค็ม หลังจากที่เราได้ทำการสำรวจชิคาโกมาหนึ่งวันนะคะ ก็รู้สึกว่าคนชิคาโกเป็นคนที่สุขภาพดีนะคะ เพราะว่า
รักการวิ่งมาก
รักการวิ่งมาก เราย้ายมาอยู่ชิคาโกมึงว่าเราจะวิ่งไหม
ไม่วิ่ง ไม่วิ่ง
ทุกคนคะก็ good evening นะคะ สวัสดีตอนเย็นกันด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นไงคะ Chicago the city of wind นะคะ ก็คือลมแรงมาก เพราะตอนนี้มุกอยู่บน rooftop bar นะคะ โห กลางเมืองเลยนะทุกคน ก็จะเห็นตึก ทรัมป์นะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะ นี่นะคะ แล้วก็ได้ดรงได้ drink กันมาแล้วนะคะ ตึกนี้นะคะ อยู่กลางเมือง downtown ของชิคาโกเลยนะคะ เป็นตึกของโรงแรม Virgin ที่มุกพักอยู่นั่นเองนะคะทุกคน
Okay.
อันนี้ของของมุกนะคะ สั่งไปเป็น rosé นะคะ rosé something เป็น drinks cocktail ของเขาเนาะของน้องเป็น mango margarita นะคะ ของไอซ์ก็เป็นเหมือนกัน
เป็นไฟอร่อยมาก ยังไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้ มา cheers ก่อนเร็ว แล้วก็บอกลาคุณผู้ชมด้วย <laughs> Cheers สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มุกก็อยู่ที่ Chicago River Walk นะคะ แดดแรงมากเวอร์ ก็อันนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คที่คนมาถ่ายรูปกันนะคะ มุกก็ได้ถ่ายเลยไปแล้วหลายรูปมากเลย แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สวยเหมือนนางนางแบบไงทุกคน ถ่ายยังไงก็ไม่สวย โอเค งั้นในวันนี้เราจะไป Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเหรอ ในโลกเลยเหรอ
ไม่ไม่ถึงในโลก
เราจะเป็น Starbucks ที่ใหญ่มีหลายชั้นอะไรอย่างงี้กันนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะทุกคน ไปค่ะตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไป Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในชิคาโกนะคะ เวลาที่ต้องใส่แมสแล้วทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปใส่แมสก่อนนะคะ Automatic door. โอ้ Hi Amazing. โอ้ นี่เลยทุกคน นางเป็นเหมือนแบบโรงงานทำกาแฟนะคะ มีค็อกเทลบาร์ด้วย ไปดูไปดูชั้นสองกันนะคะทุกคน เฮ้ยวันนี้มีทีมงาน Amazing มากเลยทุกคนนางมีหลายชั้นมากเวอร์เป็นอารมณ์โรงงานทำกาแฟเบาๆ แพ็กเกจน่ารัก เออ สั่งอะไรไปคะ
ไอซ์ลาเต้
คือนางจะมีอันนี้ของนางนางจะเมนูนางจะไม่เหมือนในร้านทั่วไป ใช่ มีกาแฟแบบหลากหลายชนิด แล้วก็เป็นกาแฟคั้นครั้นสดๆ
ใช่ สดๆเลยแบบคั่วแล้วก็คั้นออกมาสดๆเลยก็ก็คือจะได้กินกาแฟสดเลย
จริง แล้วนี่งงมากเลยอ่ะ มันมีหลายกาแฟมาก มีกาแฟบราซิล มีกาแฟต่างๆ หลากหลายชนิดนะคะ สั่งอะไรไปอะคะ
อันนี้เป็น iced green tea latte กว่าจะได้กิน
เอาละค่ะทุกคนเขาไม่ให้กินข้างในนะคะนี่นะคะ จาก Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ อันนี้เห็นแล้วที่เขาเช็คอินนะคะบอกว่าเขาใหญ่ที่สุดในโลกจริงนะ Starbucks Starbucks Reserve นะคะ โอเค เออดี โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็จะ road trip กลับไปที่นิวเจอร์ซีย์นิวยอร์กกันแล้วนะคะทุกคนก็เป็นระยะทางเหมือนเดิมเลยนะคะ คือ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร <laughs> ทุกคนอย่าอึ้ง เพราะว่าเราจะไม่ขับตรงทีเดียว ถ้าขับตรงทีเดียวเขาบอก สิบสอง ชั่วโมง แต่เราจะไปแวะพักที่ออริกอนโอไฮโอนะคะ ซึ่งไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่านะ แต่ก็คิดว่าคงจะไม่มีหรอก เพราะว่าเราจะกลับบ้านแบบรวดเร็ว เพราะเรามีไปเที่ยวที่นิวยอร์กต่อนะคะ ที่เราเที่ยวอีกก็ยังไม่หมดนะนิวยอร์กเนี่ยโอเคนะทุกคน งั้นเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ Welcome to Chicago นะคะสำหรับใครที่มี plan ที่จะมาที่ชิคาโกนะคะ โอเค bye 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 หน่อยเร็ว